บรรยากาศแห่งความสดชื่นในวันคริสต์มาสก็ฟุ้งกระจายทั่วห้องข่าวสีสันบันเทิงเลยค่ะ เมื่อสามสาวแซนตี้สุดสวยนำโดยนางเอกศรีริต้าเจนเซ่น คิมเบอร์ลี่ ยาย่าหญิงและน้องฟลุตชินภัทรจากหนังสยองขวัญเกมปลุกผี ค่ายไฟสตาร์ก็มาอวยพรต้อนรับปีใหม่ ให้แฟนๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ พร้อมหอบผลงานในปีหน้า มาเรียกน้ำย่อยให้ไหลแบบ non-stop กันด้วยค่ะ
วันนี้ก็สวัสดีพี่ๆค่ะ ที่สีสันบันเทิงค่ะ ก็เป็นที่แรกที่มาสวัสดีด้วยค่ะ แล้วก็ได้ข่าวว่า เป็นคนแรกของสีสันด้วย <laughs> ใช่ไหมคะค่ะ ก็อยากจะอวยพรให้พี่ๆสีสันนะคะ มีความสุขกันทุกๆคนเลยนะคะเฮงๆรวยๆตลอดทั้งปีค่ะ ปีใหม่ก็ใช่ค่ะ ก็แอบรักออนไลน์เรื่องแรกในเรื่องในในต้นปีอะค่ะ ก็จะ on air แล้ว ก็ฝากเรื่องนี้ละกันนะคะ ให้ให้คนดูได้ได้ดูกันเต็มที่จนถึงไปถึงวันวาเลนไทน์เลยค่ะ
ค่ะปีหน้านะคะก็จะมีการเปิดกล้องละครเรื่องใหม่ค่ะ เรื่องเจ้าบ้านเจ้าเรือนนะคะ เรื่องนี้ได้กลับมาเล่นกับพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ด้วยค่ะ แล้วก็เรื่องราวเนี่ยตอนอ่านบทเนี่ยจะชอบมากก็คือแบบมีย้อนไปในอดีตด้วย แล้วก็มีปัจจุบันด้วย แล้วก็มีเรื่องความรักระหว่างแบบ พี่ติ๊กกับลิต้าอะไรอย่างเงี้ยพี่ติ๊กเขาจะเหมือนเป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือน แล้วเรามาอาศัยในบ้านแล้วเราก็มันลึกลับมันสนุกอะค่ะ แล้วก็เขาก็พาเราย้อนไปในอดีตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปิ๊งรักกันยังไงก็ไม่รู้ต้องติดตามในละครนะคะ